ชีวิตฉันให้เธอ โอ้ทำไมเราเสียงเพราะจังเลยวะแต่ว่าเสียงแหบไปนิดนึง เบื่อจัง เมื่อวานพูดเยอะไปหน่อยเถียงยายวันนี้เลยเสียงแหบไปนิดนึง ก็เลยต้องมานั่งกินน้ำแต่ตอนเนี้ยก็ต้องเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำวันละ8 โอ่ง ตอนนี้โอ่งเดียวยังไม่หมดเลยอะ เสียงแหบค่ะทุกคนเมื่อวานพูดเยอะไปหน่อยค่ะเสียงแหบมากเนี่ยเพิ่งตื่นด้วยสวัสดี morning นะทุกคน ก็จะเป็นสีง่วงๆนิดนึงค่ะ โอ้วันนี้หาอะไรหนุกๆทำตอนนี้ยังไม่มีเลยเคยทำไปแล้วทีหนึ่งยายตี ก็เลยได้หยุดทำ แต่ว่าต้องรอยายไปก่อนแล้วกัน
จมมาจะแตกอีหยังกูก็เพิ่งตื่นด้วยกันว้าย เบื่อเว้ย ยามเช้ามากก็หนาวคราวเดียวบัดนี้ก็ฮ้อนเลย รถขี่ไก่ไปขี่มาอยากแล่นนำรถเด้ประตูกูก็เปิดมาเป็นคือกันบ้านหลังเก่า กูรอบ่แบง กูรอบ่แบงกูรอบ่ ฮะแล้วนี่ กูยังรอคือเก่าบ่แบง ชักบ่มั่นใจแล้ว
เอ้ยแล้ว ครัวสวยไหม ครัวสวยไหม สวยไหมมุมเนี้ยเอามุมบนบ้าง อ่ะสวยไหม
สวยอยู่แต่หนูสกปรกไปนิดนึง
โอ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้แบงค์ มันก็ต้องเล่นบ้างสกปรกบ้างแหละโหมาเล็กธรรมดางอนละ มาพูดด้วยกัน
<laughs> ผมไม่มีอะไรจะพูดครับเช้านี้เหนียวยังง่วงอยู่เลยช่วงนี้ ไม่ค่อยมีบท <laughs> ไม่ค่อยได้ปีนบ้านอะตอนนี้ก็เลยได้มานั่งอาบแดดอยู่หน้าบ้านเลยครับบอดี้ด้วยครับทุกคน เหม็นอะไรวะเห็นไหมเหม็นหำตัวเองแล้วครับ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลยช่วงนี้โสโครกนิดนึงเขินกล้อง
แบงกูรอบ่ รอบ่แบง แบงกูรอบ่ รอบ่ ตามก็บ่ตอบบ่คุยนี่
มาทางข้าวสวยบ้างนะครับ
อัน เพิ่งตื่นค่ะอีฉันก็อยากอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะไม่อยากไปนั่งอ่อนอวนนะมันตอนนี้ถึงเวลาอาบแดดก็เลยเอาออกมาอาบแดดอยู่หน้าบ้านค่ะกินกิจกัดทุยบ่แม่นกิจวัตรประจำวันค่ะแล้วก็มานั่งเบิ่งรถขี่ไก่ขี่ไปขี่มานี่แหละค่ะ เบิ่งเด็กน้อยตัว รถไปโรงเรียนเด็กน้อยที่ดากค่ะ
จมเบาเป็นนะมึงนะ
ตายกูได้เบาเนี่ยกูไม่ค่อยได้ออกกล้องช่วงนี้มีแต่มึงอะไรได้ออก
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ หมาก็จะมานั่งอาบแดด อันนี้ก็ 1 2 3 4 5อีกตัวหนึ่งคุณนะ ยางน้ำดากย่ายต่อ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 ยอยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ หลับใน